ดังเป็นพลุแตกสุดๆสำหรับการถ่ายทอดบทบาท LGBTQ บท “พ่อเกรซ” ในละครเนื้อหากินใจ มาตาลดา จนทำให้นักแสดงมากฝีมือ ชาย ชาติโยดม ถูกเป็นที่พูดถึงสนั่นโซเชียล งานนี้ตั้งโต๊ะเคลียร์แบบเจาะลึก ผ่านรายการ โต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา เผยเบื้องหลังความสำเร็จฝึกปรือวิทยายุทธการแอคติ้ง แอบซุ่มเงียบอ่านบทตีความขณะปฏิบัติกิจในห้องน้ำ พร้อมเปิดใจการบาลานซ์งานกับชีวิตครอบครัว ที่กว่าจะจัดสรรได้ลงตัวต้องแลกมาด้วยคราบน้ำตากระแสงานละครดีมาก คนยังชื่นชมอย่างต่อเนื่อง หายเหนื่อยมากที่สุดแล้วเพราะมันผ่านอะไรมาเยอะมากกับการที่ได้เป็นตัวละครตัวนี้ พอได้รับ feedback พอได้เจอคนที่ชื่นชมและชื่นชอบตรงนี้แล้วหายเหนื่อย มันมีค่ามหาศาลมากจริงๆ ตอนแรกที่ได้เห็นบทแล้วทำยังไง ตีความยังไง ชายมักจะอ่านบทตอนเข้าห้องน้ำ หัวเราะเป็นเวลาที่เป็นของเราจริงๆ คือได้อ่านแล้วก็แบบว่า นี้มันคืออะไรเนี้ยมันมหัศจรรย์มากแล้วชายรู้สึกดีกับมันมาก นั่งคิดอยู่คนเดียวว่าคนอื่นจะรับรู้ไหมว่ามันมีค่ามากตรงนี้ เหมือนเฝ้ารอดูว่าระหว่างถ่ายทำ มันก็เห็นสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ลุ้นอยู่ตลอดว่าตอนตัดต่อออกอากาศคนดูจะชอบไหม เขาจะอินไปกับด้วยหรือเปล่า ทำไมช่วงหลังๆรับแต่บท LGBTQ ตลอดกดดันบทต่อไปไหม ไม่เลยไม่กดดันยังรับทุกงานลูกยังเล็กอยู่ทุกวันที่ออกจากบ้านมาทำงานทุกวัน เพราะว่าลูกยังเล็ก เราต้องตั้งใจให้ชีวิตที่ดีที่สุดให้ลูกให้ได้ชายยังมีความตื่นเต้นกับทุกบทบาทที่เข้ามาตลอดเลย มันมีอะไรที่ยังอยากทำอีกเยอะอย่างเราอยู่ในวงการมา 20-30 ปีตอนที่เราได้บทพ่อเกรซ เราก็ตื่นเต้นเพราะไม่เคยทำน่าจะมีอะไรท้าทายเข้ามาอีก ช่วงที่ทำงานเยอะแบ่งเวลายังไง เห็นว่าติดลูกมากเราเป็นคนติดลูกมาก แต่มันย้อนแย้งนิดนึงคือด้วยความที่เรามีลูกก็อยากจะดูแลเขาให้ดี เราก็ต้องออกไปทำงานทำมาหากินอะไรแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันการออกไปข้างนอกเราเลยไม่มีโอกาสได้เห็นเขาเติบโต ได้ใช้เวลาอยู่กับเขา ถ้าช่วงที่ชายจัดแจงเวลาได้ส่วนหนึ่งกลับมาถึงบ้านชายจะพาลูกเข้านอน เคยหนักสุดตอนทำงาน7 วัน ต่อเนื่องกันเป็นเดือนแล้วไม่เจอลูกน้อยเลย กลายเป็นว่าชายทำงานไม่ได้เลยชายไปเจออาจมอผู้จัด ชายไปนั่งร้องไห้กับอาจมอเลย คือตอนนั้นชายไม่ไหวแล้วเรารับงานเยอะจนไม่มีเวลาอยู่กับเขา อาจมอเลยบอกว่าคนเขาไม่ว่าหรอกถ้าเราจะเก็บเวลาไว้สักวันหนึ่งเพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวบ้างก็ไม่ผิดแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรารับงานเขามาแล้วเราก็เลยอยากทำให้เขาเต็มที่ตอนนี้ก็เลยปรับมาเหลือ1วันที่ต้องหยุดให้กับครอบครัว